สวัสดีครับ พบกับทีมงานหมอจาเสริมสร้างอาชีพและทีมช่างกรีนพลัสนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องบดตัวใหญ่นะครับ ที่ลูกค้าสั่ง กำลังผลิตจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยกิโลถึงห้าร้อยโลต่อชั่วโมงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเครื่อง แล้วก็จะมีตัวกล่องสวิตช์มาให้ตัวนะครับ อันนี้สำหรับติดกำแพง ทีนี้เราจะมาลองเปิดเครื่องดู อันนี้จะลองเป็น บดพริกนะครับ พริกแห้ง พริกแห้งเพิ่งซื้อมาสดๆถุงละ สิบโล เราจะดูว่า ขนาดความละเอียดเท่าไหร่นะครับ อันนี้เปิดเครื่องหยุดเครื่อง เนาะ ข้างในมีเบรกเกอร์เปิดปิดตัวหนึ่ง เรามาเปิดเครื่องดูนะครับ อันนี้บดเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นพริก ตัวนี้ผมจะใส่ตะแกรงตัว ตัวหก หกมิลนะครับ ความละเอียดจะออกมาประมาณนี้ เครื่องตัวนี้สามารถเปลี่ยนตะแกรงได้ ตัวตะแกรงหยาบจะอยู่ที่เบอร์ หกมิล สิบมิล สิบสองมิลนะครับ ส่วนตัวละเอียดจะอยู่ที่ ร้อยเมตร ร้อยยี่สิบเมตร แล้วก็ร้อยห้าสิบเมตรนะครับ ตัวนี้ผมลองเป็นตัว ตะแกรงหกมิลนะครับ จากพริก พริกตัวนี้